สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการข่าวการศึกษา วันนี้เราพบกันในวันอังคารที่ 27 ตุลาคม 2563 คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะทางผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดตากนะคะ ได้รายงานการดำเนินงาน หลังจากที่ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้เดินทางตรวจเยี่ยมศูนย์การศึกษาชุมชนไทยภูเขาบ้านห้วยพลูจังหวัดตาก เมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2562 ซึ่งมีการดำเนินงานเพิ่มเติม และก็มีการปรับปรุงเพิ่มเติมนะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามจาก VTR ค่ะ
จากการนำนโยบายและข้อสั่งการราชการของพระท่านดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่ได้มีโอกาสเดินทางเข้ามาเยี่ยมให้กำลังใจ เติมพลังไฟแห่งการทำงานให้แก่ครูศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านห้วยพลูหมู่ที่ 4 ตำบลแม่ตื่นอำเภอแม่ละมาดจังหวัดตาก หลังจากวันนั้นที่ท่านได้เห็นสภาพของการจัดการศึกษาของศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านห้วยพลูพบว่าหนึ่งระบบของ การใช้น้ำอุปโภคบริโภคซึ่งหลังจากวันนั้นที่ ท่านได้มาเยี่ยมเยียนและให้แนวคิดเสริมสร้าง ผมและทีมงานของ จังหวัดตากทีมงานของกศน.อำเภอแม่ละมาดและคณะครูและครูนิเทศก็ได้ดำเนินการบริหารจัดการได้เชื่อมประสานระบบท่อน้ำประปาในหมู่บ้านเอามาใช้เพื่อจะให้นักศึกษานักเรียนที่อยู่ในศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านห้วยพลูได้ใช้โอกาสขณะนี้ก็มีความสมบูรณ์สามารถใช้ได้อย่างตามปกติ อันที่สองเรื่องระบบของแสงสว่างระบบแสงสว่างที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนใช้ในการ ชมสื่อทาง ช่อง DLTV ต่างๆช่องทางไกลช่องการศึกษาทางไกลไทยคมก็ได้มี พลังงานโซลาร์เซลล์แสงอาทิตย์ก็ได้สามารถใช้แสงสว่างในการจัดการเรียนการสอนได้อย่าง เต็มที่สำหรับนักเรียนที่อยู่ในศูนย์การเรียนแห่งนี้นะครับในเรื่องของการดูแลสุขภาพไม่ว่าจะเป็นโครงการอาหารกลางวันโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันต่างๆนั้นก็ รับแนวคิดของพระท่านดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ให้เน้นเรื่องของสุขภาพสุขอนามัย การจัดการสุขาภิบาลในเรื่องของการประกอบอาหารในเรื่องของกระบวนการแบบมีส่วนร่วมซึ่งให้นักเรียนได้มีการฝึกทักษะ เรียนรู้ในเรื่องของ การ ทำอาหารเพื่อประกอบเลี้ยงต่างๆก็ ให้คุณครูจัดและหาวิธีการหากระบวนการการปฏิบัติการประกอบอาหารแบบมีส่วนร่วมตั้งแต่ต้นทางคือการทำโครงการเกษตรเพื่อผลิตผักพืชผักสวนครัวต่างๆมาเป็นวัตถุดิบในการประกอบอาหาร และการประกอบอาหารเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นแกงไม่ว่าจะเป็นต้มจืดหรือผัดหรือ เมนูตามหลักโภชนาการอื่นก็เน้นแต่ละเมนูนั้นให้มีคุณค่า ตามหลักทางโภชนาการ ที่มีธาตุสารอาหารครบถ้วนนะครับก็ได้เน้นย้ำก็ผลปรากฏว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านไปนั้นการตรวจสอบ การพัฒนาการการเจริญเติบโตตามช่วงวัยของเด็กนั้นก็มีการพัฒนาการเป็นระยะก็ถือว่าได้ผลดีนะครับ ตลอดจนการจัดการเรียนการสอน การเรียนการสอนนอกจาก การผลิตสื่อ ที่ใช้ในท้องถิ่นสื่อที่เป็นเทคโนโลยีนวัตกรรมออฟไลน์ต่างๆและสื่อทางทีวีทางไกล การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมหรือไทยคมหรือ DLTV ต่างๆก็เอามาเป็นแผนในการที่จะพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามช่วงวัยต่างๆก็ตลอดจนการจัดการศึกษาเรียนรู้ที่ส่งเสริมฟังพูดภาษาไทยเพื่อการสื่อสารสำหรับผู้ใหญ่ในบ้านของห้วยพลูได้มีโอกาสเข้ามาศึกษาเรียนรู้แล้วก็พัฒนาการตามเป้าหมายของแต่ละเนื้อหาสาระแต่ละความต้องการของกลุ่มเป้าหมายได้อย่างชัดเจนเห็นมีการพัฒนาการนะครับ ก็ในโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณพระท่านดร.กนกวรรณวิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่เป็น รัฐมนตรีขาลุยที่ให้ความสำคัญแก่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ซึ่งเป็นขวัญกำลังใจที่ดีอย่างยิ่งที่นักบริหารระดับสูงของกระทรวง มาเยี่ยมเยียนถึงที่ถึงถิ่นก็สร้างความประทับใจกับน้องๆและเป็นกำลังใจอย่างยิ่งที่พวกเราชาวกศน.จังหวัดตาก มีพลังในการที่จะขับเคลื่อนหรือจัดการศึกษาเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนต่อไปในพื้นที่ต้องขอกราบขอบคุณวรรณท่านดร.กนกวรรณวิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการมาณโอกาสนี้อีกครั้งครับขอบคุณครับ
ส่วนใหญ่นี่จะเขียนชื่อได้